สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ การทำนายจะมีทั้งหมด 3 part นะคะ คนโสด ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่ Time stamp จะอยู่ใต้ description box นะคะ โอเค เริ่มกันที่ part คนโสด สถานการณ์ ความรักคนโสดนะคะ จะเป็นยังไงบ้างนะ2ถ้วยนะคะ โอ้โห 4ไม้เท้า เด่นมากเลยนะ คนโสดเนี่ย นะคะ ต่อให้คุณจะมีมาตรฐานสเปคของคุณสูงยังไงนะคะ หรือค่อนข้างเลือก แต่บอกเลยว่าช่วงนี้คุณมีเกณฑ์จะได้เจอ รักแบบ รักแรกพบ หรือเจอปุ๊บรักปั๊บ เจอปั๊บรักปุ๊บเลยนะคะ หรือเจอปุ๊บแบบถูกชะตา ถูกใจ นะคะ รักแรกพบแบบ เห็นแล้วมันใช่เลย เห็นแล้วมันใช่เลยนะคะ แล้วมีโอกาสที่จะได้พูดคุยนะคะ สานต่อและคุณก็จะเปิดโอกาสให้กับตัวเอง ใครที่เคยปิดโอกาสให้กับตัวเองมาก่อนหน้านี้นะคะ คนโสดที่อยากมีคนรักแหละ หรือยังมีความกล้ากลัวๆที่จะรักก่อนหน้านี้นะคะ 1-16 มีนาคุณมีโอกาสสูงมากๆที่คุณจะได้เปิดใจ ให้กับคนใหม่ ให้กับรักครั้งใหม่ และดูแล้วจะมีเกณฑ์ที่จะได้พัฒนานะคะ เลื่อนขั้นจากคนโสดด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูฝั่งคนคนนั้นหน่อยสถานการณ์เขาเป็นยังไงบ้าง นะคะ Queen of Pentacles 10 เหรียญนะคะ 6 ถ้วย 2 เหรียญแล้วก็ 10 ถ้วยนะคะ ในที่นี้นะคะ ชาวธาตุดิน Energy ธาตุดินค่อนข้างเด่นนะคะ ได้แก่มังกรพฤษภหรือกันย์ที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะ ตัวเขาเองอ่ะก็ต้องยอมรับนิดนึงว่าเขาก็มีคนเข้ามาบ้างนะคะ มีคนเข้ามาบ้าง มีคนคุยบ้างเป็นตัวเลือกนะคะ แต่ตัวเลือกเขาไม่ได้เยอะเท่าไหร่ คือเขามองหาใครที่จะ สามารถคอมมิตเมนต์กับเขาได้ในอนาคต หรือสามารถที่จะเป็นความสัมพันธ์ที่จะสานต่อในระยะยาวได้อ่ะ ซึ่งก็มีคุณแหละหนึ่งที่กำลังเข้ามาเนาะ ที่หรือว่าเข้ามานะคะ ในช่วงวันที่ 1-16 เนี่ยแล้วก็มีตัวเลือกหนึ่งที่อาจจะคุยกันมาก่อนหน้านี้แล้ว แต่ยังหาบทสรุปไม่ได้ นะคะ เดี๋ยวเรามาขยายสถานการณ์ความรักเพิ่มเติม ฝั่งของเขานะคะ ฝั่งของคุณนะคะ เรียนรู้เพื่อนนะคะ มาจากกลุ่มเพื่อนจากคนที่ไม่ได้ใกล้ไม่ได้ไกลตัวนะคะ มองว่าจะเป็นการเจอแบบ ตัวต่อตัวมากกว่าที่จะเจอแบบโลกออนไลน์ มากกว่าความรักทางไกลนะคะ เป็นอีกความรักครั้งหนึ่งที่คุณจะได้มีการศึกษาดูใจนะ เป็นการเรียนรู้เนาะ ศึกษาดูใจต่างๆนะคะ บางคนอาจจะมีการแบบมูเตลูนะคะ หรือมีของมูเตลูต่างๆ ช่วยเสริม นะคะ ฝั่งของเขาล่ะคะ เป็นยังไงบ้างกลยุทธ์นะคะ เพ้อฝัน เขาเป็นคนชอบแบบ ยังไงอะชอบเห็นภาพว่าแบบคบคนนี้แล้วจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เขาจะชอบแบบ จินตนาการอย่างเงี้ยเก่งนะคะ แล้วเขารู้สึกว่าเขาอยากให้ภาพจินตนาการความรักในฝันของเขาอ่ะมันเป็นจริงสักทีนะคะ เขาอยากจะมีความรักดีๆสักคนหนึ่งสักที แต่โอเคแหละว่าเขาอาจจะเคยโดนแบบนอกใจหรือใครที่ไม่จริงใจเขาก็รู้สึกว่าอยากจะตัด นะคะ ตัดหรือมีการค่อนข้างคัดสรรพอสมควรแต่คัดสรรเพื่อที่จะต้องการคนที่สามารถสานฝันของเขาได้หรือสามารถที่จะแบบ พัฒนาความสัมพันธ์ไปยังจุดที่เขาต้องการได้นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ ความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเป็นอย่างไร บ้างคะ Queen of Swords นะคะ 3 ถ้วย Page of Cups นะคะ 5 เหรียญ แล้วก็ 5 ไม้เท้า เขารู้สึกว่าท่าทีของคุณอะดูนิ่งๆ ดูขรึมๆ เขาแอบกังวลนะ ว่าเข้าหาคุณยากหรือเปล่า นะคะ เขาอยากให้คุณมีความ friendly หรือมีความเป็นตัวเองมากกว่านี้เขารู้ว่าจริงๆแล้วอ่ะเวลาคุณอยู่กับเพื่อนคุณหรือคุยกับเพื่อนคุณคุณดูแบบสนุกสนานคุณดู friendly คุณดูร่าเริงนะคะเขารู้สึกว่าเขาอยากเห็นมุมมองแบบเนี้ย มุมตรงนี้ของคุณเวลาที่คุณคุยกับเขาบ้างนะคะเขาก็กลัวเหมือนกันนะว่าเขาจะต้องเป็นฝ่ายวิ่งเข้าหาหรือตามจีบคุณเยอะเกินไปอะไรเงี้ยเขารู้สึกว่า ก็ไม่ใช่งานถนัดของเขาเท่าไหร่นะกับการตามจีบตามตื้อใครนะคะถ้าคุณชอบเขาหรือรู้สึกดีกับเขาก็ต้องมีการแบบ take action บ้างเนาะ โอเคเขาอยากเห็นการ take action จากคุณนั่นแหละพูดง่ายๆ ฝั่งของคุณล่ะคะคิดและรู้สึกยังไงกับเขา9ไม้เท้านะคะก่อนหน้านี้คุณมีการปิดอกปิดใจปิดใจตัวเองกล้ากลัวๆจะชอบเขาดีไหมจะเปิดใจดีไหมใจอยากชอบเขานะ ใจอยากค่อนข้างจะชอบเขาเลยนะคะแล้วก็อยากเปิดใจแต่อีกใจหนึ่งก็รู้สึกว่า มันจะดีหรอเขาจะอย่างนั้นไหมเขาจะอย่างนี้ไหมเขาจะเหมือนคนเก่าเราไหมมันจะเหมือนอดีตที่ผ่านมาไหมเราจะหนีเสือป่าจระเข้ไหมโน่นนั่นนี่บาบาบานะคะต่างๆแต่เพื่อความปลอดภัย make sure คุณก็อยากที่จะเหมือนแบบศึกษาดูใจหรือทำความรู้จักเขาไปเรื่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่เร่งรีบนะคะ โอเคไปต่อกันที่บทสรุป คนโสดนะคะเป็นยังไงบ้างเอ่ย Nine of Cups เห็นไหม เทพบุตรขี่ม้าขาวเข้ามาจะทำให้คุณเปิดใจและละทิ้งทุกอย่างที่เป็นอดีตเอาไว้ข้างหลังนะคะแล้วก็เดินหน้าต่อไปแล้วบอกเลยว่าคนคนนี้เป็นคนที่ถูกสเปคถูกใจคุณเป็นคนที่คุณ manifest ไว้นะคะหรือว่าเป็นคนที่คุณปรารถนาอาจจะเขียนเอาไว้ในสมุดเล่มใดเล่มหนึ่งเกี่ยวกับ manifest นะคะ 1 2 3 4 อย่างที่คุณต้องการตามสเปคของคุณนะคะ คนโสดก็จะได้มีชีวิตชีวากระชุ่มกระชวยและมีโอกาสที่คุณจะได้เลื่อนขั้นนะคะไปอีกขั้นหนึ่ง ของ บทเรียนความรักนะคะหรือชีวิตความรักนั่นเอง Finance and Career นะคะ Pay attention to the red flags นะคะ คนคนนี้เด่นเหมือนกันว่าอาจจะเข้ามาทางงานหรือกลุ่มเพื่อนกลุ่มสังคมเกี่ยวกับด้านการงานของคุณนะคะ Pay attention to the red flag คือ คนนี้คุณจะต้องมีการสังเกตนะคะ สังเกตท่าทีเพราะบางคนอาจจะรู้สึกว่าเขาแค่แบบพูดคุย friendly ธรรมดาหรือเปล่ายังไงแต่จริงๆไม่ใช่ค่ะเขามาจีบเขาเชิงแบบจีบทำความรู้จักแล้วก็ชอบคุณนั่นเองนะคะ อย่าปล่อยผ่าน สัญญาณเตือนอันนี้นะเป็นสัญญาณเตือนอันดีนะคะ ไม่ใช่สัญญาณเตือนอันที่ไม่ดีเนาะโอเค part คนโสดก็ประมาณนี้นะคะยังไงก็ขอบคุณที่รับชมขอบคุณทุกๆการกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูกันที่สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคนที่ไม่ชัดเจนหรือคนคุยนะคะว่าเป็นยังไงบ้างเนาะไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนคุยนะคะ มาดูสถานการณ์ความรักของคุณนะคะ ฝั่งของคุณนะคะ6เหรียญ Justice นะคะ Strength 2ไม้เท้าแล้วก็ Page of Wands นะคะ ชาวธาตุไฟ Energy ธาตุไฟค่อนข้างโดดเด่น เมษ สิงห์หรือธนูที่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์แต่ในที่นี้ สิงห์โดดเด่นที่สุดนะคะ หรือเป็นคนที่คุณ dealing ด้วยนะคะ เป็นคนคุยของคุณนั่นแหละนะ และเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามีตัวเลือก นะคะ ไม่ฝั่งคุณก็ฝั่งเขา มีตัวเลือกมีการแบบดูเชิงกันอยู่คนสองคนนะคะ แต่อยู่ในจุดที่อาจจะโดนกดดันในเรื่องของการตัดสินใจ นะคะ รู้สึกว่าอะไรบางอย่างที่มันแบบ คลุมเครือมาก่อนหน้านี้นะคะแล้วรู้สึกว่าไม่คุณก็เขาที่ต้องการความสัมพันธ์ที่ชัดเจน หรืออาจจะมีคำถามชี้นำนะคะ ในเชิงของความสัมพันธ์ว่าตกลงยังไง เอายังไง หรืออาจจะเป็นสถานการณ์บางอย่างนะคะ ที่ control มาในจุดที่จะต้องมีการตัดสินใจว่าจะไปยังไงต่อกับความสัมพันธ์นี้นะคะ เราจะ commitment เป็นแฟนกัน หรือเราจะยังคุยกันหรือแบบไหนยังไง นะคะ โอเค ความสัมพันธ์แบบทางไกลค่อนข้างเด่นนะ ความรักออนไลน์ คนรักทางไกลหรือชาวต่างชาตินะคะ ฟังคนที่คุณดีลด้วยคนที่เด่นที่สุดนะ 7 ไม้เท้า 9 เหรียญ The World 9 ไม้เท้า Nine of Cups สำหรับคนคุยคนนี้เขายังลันลาอยู่ พูดง่ายๆว่ายังลันลาเขายังไม่พร้อมที่จะ commitment นะคะ เขายังไม่พร้อมที่จะ commitment แล้วเขาก็มีโอกาสที่จะได้เจอคนใหม่ๆ ตัวเลือกใหม่ที่ถูกใจเขานะ เข้ามาในช่วงปลายไตรมาสหรือประมาณช่วง 13 14 15 16 14 15 16 ประมาณนี้นะคะ ของเดือนมีนาคมนี้เนาะ ดูเหมือนเขาเองก็ดูจะมีอะไรที่ปกปิดแล้วก็ปิดบังปิดกั้นเราอยู่ แต่ถ้าฝั่งคุณก็มีตัวเลือก แล้วเขามีตัวเลือกก็ถือว่ามันไม่ได้ ก็ถือว่าเจ้ากันนะคะ ก็เจ้ากันนะ เป็นการแบบศึกษาดูใจกันไปก่อนก็ได้ นะคะ แต่มองเลยว่ามีต่างเหมือนจะต่างคนต่างก็มีตัวเลือกอะ คนละหนึ่ง ขยายสถานการณ์ความรักเพิ่มเติมนะคะ เดทชั่วนิรันดร์หวาดกลัวประทานพร แล้วก็ไพ่ของการกลั่นแกล้งฝั่งของเขานะคะ อุบัติเหตุ ความร่วมมือนะคะ คำสัญญา แล้วก็ strategy นะคะ กลยุทธ์ ฝั่งคุณรู้สึกว่าคุณอะ ไม่อยากที่จะยังไม่พร้อมที่จะตัดสินใจตอนนี้สำหรับคนที่มีตัวเลือกนะ เพราะรู้สึกว่าถ้าตัดสินใจผิด เดี๋ยวจะกลายเป็นฉันเลือกผิดอีก ฉันกลัวว่าฉันจะเลือกผิด ฉันกลัวว่าฉันจะไปเลือกเอาคนที่แบบไม่โอเคหรือเปล่า กลัวว่าคนอื่นด้วยอาจจะมีสายตาของคนด้วยแหละ หรือมีคำพูดของคนรอบข้างด้วย นะคะ ที่อาจจะมีความกดดันมาที่คุณค่อนข้างสูงนะคะ ส่วนฝั่งของเขานะคะ ความร่วมมือเขารู้สึกว่าในช่วงนี้ในการแบบไม่ว่าจะพูดคุยกับคุณหรือตัวเลือกหรือตัวเลือกใหม่เนี่ย ก็รู้สึกว่าทุกๆอย่างมันดำเนินไปได้ด้วยดีอะค่ะ คือไม่ได้มีอะไรที่ทำให้เขาหนักอกหนักใจอะไรเท่าไหร่นะคะ อาจจะมีการแบบคำสัญญานะคะ ให้กับใครสักคนในช่วงนี้ด้วยนะคะ สัญญาว่าจะพาเธอไปที่นั่นที่นี่ สัญญาว่าเราจะอย่างนั้นอย่างนี้ด้วยกันนะคะ แต่มันเป็นแค่กลยุทธ์ที่ทำให้คนคนนั้นอยู่ในความสัมพันธ์กับเขาเท่านั้นเองนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาต่อกันที่ความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ Wheel of Fortune ไพ่เดทนะคะ เขาอยากจะ transform ความสัมพันธ์นะ จริงๆแล้วอะถึงแม้ว่าเขาจะคุยเหมือนเผื่อเลือกก็ตาม นะคะ เหมือนจะเผื่อเลือก แต่เขาเป็นคนขี้เหงาอะ เหมือนแบบถ้าฝั่งคุณเติมเต็มเขาไม่ได้ เขาก็จะไป พักพิงใจนะคะ กับอีกฝั่งหนึ่งอะไรทำนองเนี้ยนะคะ การพัฒนาความสัมพันธ์อะเขาก็อยากพัฒนา แต่ถ้าเขาอยู่ในจุดที่เขามีตัวเลือก แล้วตัวเลือก ก็เป็นตัวเลือกที่ดี แล้วถ้าหากว่าเขายังไม่ได้แบบ สามารถตัดสินใจให้กับคุณได้หรือมีคำตอบให้กับคุณได้ แล้วคุณเลือกที่จะจบ เขาก็จะปล่อยคุณไปนะคะ เขาก็เลือกที่จะปล่อยคุณไป เขาไม่อยากทำให้คุณเสียใจเหมือนกัน ไม่อยากทำให้คุณผิดหวัง ถ้าคุณเจอกับคนที่เขาพร้อมจะคอมมิตเมนต์ หากคนที่ต้องการนะ หากบางคนที่ต้องการคอมมิตเมนต์กับคนเนี่ย แล้วเขายังไม่พร้อม แล้วคุณอยากจะไป อยากจะ move on เขาก็จะปล่อย เขาไม่อยากรั้งคุณไว้ ถ้าคุณได้เจอโอกาสดีๆ เขาก็อยากให้คุณได้เจออะไรที่ดีกว่าเขานะคะ โอเค ฝั่งคุณนะคะ คิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขา Ace of Cups Queen of Wands The Star The World คุณรู้ว่าเขาเป็นคนมีเสน่ห์และคุณก็รู้ว่าเขาเป็นคนที่ชอบแบบ อาจจะมีการเช็คเรตติ้งหรือมีคนเข้าหาเยอะอันนี้คุณยอมรับได้นะคะ แต่คุณอยากที่จะโฟกัสในสิ่งที่เขาปฏิบัติต่อคุณ ในสิ่งที่เขาสื่อสารกับคุณคุยกับคุณ คุณเชื่อว่าวันหนึ่งอะ ถ้าเขาเห็นเราดีพอนะคะ <coughs> ถ้าเขาเห็นเราดีพอ เขาเห็นในสิ่งที่เราแบบดีกับเขาต่างๆ วันนั้นเราจะตัดสินใจเลือกเขา หรือวันนั้นเขาจะตัดสินใจเลือกเราก็ได้ มันเหมือนเป็นการเรียนรู้อีกขั้นหนึ่งอะที่ค่อนข้างที่จะ มีสเปซพอสมควร มีพื้นที่ของกันและกันพอสมควร แต่ส่วนมากจากที่ดู มาแบบ เมื่อกี้นะคะ ฝั่งคุณฝั่งเขานะคะ สถานการณ์ความคิดความรู้สึกของคุณของเขาแล้วเนี่ย มองว่าแรงกดดันจะมาจากปัจจัยภายนอกหลักๆนะคะ จะเป็นปัจจัยภายนอกจะเป็นตัวเลือกอื่นๆ แล้วก็คนรอบข้าง ไปต่อกันที่บทสรุปนะคะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน บทสรุปเป็นยังไง Nine of Pentacles นะคะ 9 ไม้เท้านะคะ 2 ไม้เท้า Page of Wands 3 ไม้เท้า โอเค การเปลี่ยนแปลง การสับรางก็ยังคงเป็นไปได้อย่างดีนะคะ อย่างเรื่อยๆนะคะ ความสัมพันธ์ก็อาจจะมีมามาไปไปมามาหายหายบ้างเจอบ้างไม่เจอบ้างคุยบ้างไม่คุยบ้าง แต่ก็ยังไม่มีความเบื่อ ซึ่งกันและกัน แต่ก็ยังไม่ได้มีความถดถอยอะไรเท่าไหร่ ในความสัมพันธ์ก็ยังคงเรื่อยๆ ดูใจศึกษากันไป ยังไม่มีเป้าหมายหรือปลายทางที่ชัดเจนนะคะไพ่ความรักบอกว่า playfulness นะคะ separation นะคะ safe for you to love ถ้าคุณรู้สึกว่า คุณแค่ต้องการคนที่แบบเข้ามาเติมเต็ม เราเติมเต็มกัน เราแฮปปี้กัน บางคนอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็น friend with benefit นะคะ คือยังแฮปปี้กันอยู่ ก็ถือว่าความสัมพันธ์นี้มันก็ยังไปได้เรื่อยๆ แต่ถ้าหากว่าคุณไม่ต้องการอะไรที่มันสนุกสนานเกินเหตุอะฉันต้องการความจริงจังซีเรียสอะ separation เหมือนดึงตัวเองออกมานะคะ ดึงตัวเองออกมา ถอยห่างออกมา แล้วไปหาจุดที่ จะเป็นจุดที่จะทำให้การลงทุนความรักของคุณนั้นปลอดภัยกับคนนี้นั่นเองนะคะ โอเค part ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ part ของคนมีคู่ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณแล้วก็คนรักนะคะ มาดูกันที่ part ของตัวคุณ สถานการณ์ความรักฝั่งคุณเป็นยังไงนะคะ Empress นะคะ Ace of Cups Strength 4ดาบ แล้วก็7ถ้วยนะคะสำหรับฝั่งคุณนะคะ คุณค่อนข้างที่จะแบบเติมเต็มตัวเองได้ดี และเติมเต็มคนรักได้ดีนะคะ ค่อนข้างจะเป็นการ control ในแบบที่ไม่อึดอัดมากจนเกินไปนะ ในช่วงแรกๆ แต่ช่วงกลางๆอาจจะมีจุกจิกมากขึ้นนะคะ เหมือนคุณพยายามที่จะ จัดการในความสัมพันธ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินหรืออะไรการงานหรือชีวิต อะไรหลายๆอย่างในความสัมพันธ์ทั้งตัวคุณเองแล้วก็ตัวคนรักนะคะ โอเค แล้วก็ดูเหมือนว่าคุณก็มีเกณฑ์ที่จะเจอคนใหม่ๆเข้ามาชอบเข้ามาจีบ แต่ใจคุณยังแข็งพอนะคะ คุณเลือกที่จะอิกนอหรือไม่สนใจคนที่เข้ามาจีบนะ เพราะคุณรู้สึกว่า ใจเขาใจเราอะ คุณก็ยังมีความซื่อสัตย์ต่อคนรักนะคะ แล้วคุณก็ไม่อยากที่จะทำให้คนรักของคุณคิดมาก และในขณะเดียวกันคุณก็แอบคิดเหมือนกันว่าถ้ามีคนเข้ามาจีบคนรักของเราล่ะ เขาจะทำเหมือนกับเราหรือเปล่า นะคะ ฝั่งของคนรักของคุณนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ สถานการณ์นะคะ 6 ถ้วย 10 ถ้วยนะคะ สำหรับใครที่มีตึงๆกันก่อนหน้านี้นะคะ ก็จะได้มีเกณฑ์การมาปรับจูน ปรับความเข้าใจกันนะคะ เขารู้สึกว่าเฮ้ยได้รับการเติมเต็มอะ แล้วเขาก็ดูเหมือนเขาอยากจะใช้เวลากับคุณค่อนข้างเยอะกว่าเดิมนะคะ อย่างเช่น อาจจะมีแผนไปนั่นไปนี่ไปดงไปเดทดูหนังกินข้าวใช้เวลาด้วยกันสวีทนะคะ เพื่อที่จะแบบ เติมใจอะค่ะ แก้วที่มันร้าวก็พยายามที่จะตกแต่งให้มันดูสวยในรูปแบบใหม่ๆนะคะ ในรูปแบบใหม่ที่ดีกว่าเดิม และเขาดูเหมือนอยากที่จะ ปรับเปลี่ยนตัวเองนะคะ ให้เป็นคนที่ดีกว่าเดิม แก้ไขจุดบกพร่องต่างๆของตัวเอง นะคะ 2ไม้เท้า 2ดาบ อันนี้จะเป็นจุดของ ปลายไตรมาสหรือช่วง 14 15 16 นะคะ ประมาณนี้ 13 14 15 16 ที่อาจจะทำให้เขารู้สึกว่า ดูท่าทีคุณดู ตึงๆ ตึงๆในที่นี้ไม่ได้ตึงกับเขา แต่ดูเครียดๆ ดูเหมือนกำลังคิดอะไรอยู่ เหมือนกำลังแบบมีเรื่องซีเรียสนะคะ เขาก็ดูเป็นห่วงคุณเหมือนกันนะ มาขยายสถานการณ์ความรักเพิ่มเติมนะคะ ฝั่งของคุณเป็นยังไง Relax นะคะ Date ชั่วนิรันดร์ใครเข้ามาคุณก็เลือกที่จะไม่เอา เลือกที่จะ end มันนะคะ เลือกที่จะจบมัน คุณมอง plan มองการเรียนรู้เกี่ยวกับคนรักของคุณ แล้วก็มอง plan ในอนาคต หรือการจัดการส่วนมากจะเป็นเรื่องของการจัดการการ plan นะคะ ในความสัมพันธ์หลักๆจะเป็นคุณนะคะ ฝั่งของเขาล่ะคะ ป่วยนะคะ ความให้ความรู้นะคะ บริวารป่วยเนี่ยอาจจะเป็นปัญหาความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้นะคะ ที่มีปัญหากัน แต่ก็จะได้มีการแบบปรับจูนปรับความเข้าใจหลายๆอย่างก็จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติถึงดีกว่าเดิมด้วยซ้ำนะคะ ต่อไปนะคะ ความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเป็นยังไงบ้างคะ ความคิดความรู้สึกนะคะ เจ็ดไม้เท้า Ace of Swords เขารู้สึกว่าคุณมีอะไรในใจอ่ะ เขาอยากให้คุณพูดออกมา หรือมีการสื่อสารออกมาตรงๆกับเขาดีกว่า เพราะเขาก็รู้ว่าคุณน่ะน่าจะชอบอะไรหรือไม่ชอบอะไร แล้วรู้เหมือนคุณมีอะไรในใจ หรือคุณยังโกรธเคืองเขาอยู่ การที่กลับมาปรับความเข้าใจเนี่ย ในใจลึกๆ ตัวคุณยังมีอะไรในใจอยู่ใช่ไหมหรือเปล่า เขาไม่สบายใจ เขาเป็นห่วงในความรู้สึกของคุณ เขารู้สึกว่าเฮ้ยมีปัญหาอะไรหรือกังวลหรือเครียดอะไรหรือคิดอะไรอ่ะ สื่อสารกับเขาแล้วเรามาหาทางออกทางแก้ด้วยกัน เขาอยากที่จะเริ่มใหม่ไปด้วยกัน เขาอยากที่จะปรับตัวเองด้วยนะ เขาพยายามที่จะทุ่มเทแล้วเขาก็รู้สึกว่า ตัวคุณอ่ะก็เต็มที่กับความสัมพันธ์มามากเหมือนกันนะคะ บอกเลยว่าเป็นความรู้สึกของความแคร์นะ ฝั่งคุณล่ะคะ คิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขาบ้างนะคะ Tower Queen of Swords นะคะ 6 ดาบ เขาฝั่งคุณอ่ะกลัวอะไรที่มันแบบ ช็อตฟีล อะไรที่แบบกระทันหัน อะไรที่แบบไม่คาดคิด คุณอะรู้สึกว่าบางทีอะ ถามว่าคุณแคร์เขาไหมคุณแคร์เขามาก แต่บางทีอะท่าทีของเขา ที่เขาไม่รู้ตัว นะคะ อาจจะเป็นอีโก้ใดๆ ที่อาจจะไม่ได้แสดงกับตัวคุณ แต่แสดงกับคนรอบข้าง อย่างเช่นเวลาไปกินข้าวจะแสดงออกกับแบบพนักงานเสิร์ฟ หรือคนทั่วๆไปที่เดินสวนทางบางอย่างที่เขาอาจจะแบบรู้สึกว่าไม่โอเค อาจจะมีการ ที่ทำให้คุณไม่โอเคกับ ปฏิกิริยาของคนรักนะคะ คุณรู้สึกว่าคุณก็เก็บแล้วคุณก็อยากให้เขาแบบเป็นคนที่ดีกว่านี้ ไม่ว่าทั้งภายนอกภายในว่าจะกับคุณหรือกับคนรอบข้าง หรือกับเพื่อนๆคุณก็ตาม นะคะ แต่โดยรวมอะ อะไรในใจที่ติดค้างกับเขาว่าไม่ค่อยมีเท่าไหร่หรอก นะคะ จากหน้าไพ่เนาะ โอเค ต่อไปกันที่บทสรุป สี่ไม้เท้านะคะ ความสัมพันธ์ที่มีปัญหา มีประเด็นใดๆนะคะ ก็จะได้กลับมาเคลียร์ใจกลับมากอดกันแน่นแฟ้น เข้าอกเข้าใจกันอีกครั้งนะคะ ส่วนหลักๆเนี่ยจะเป็นตัวคุณเป็นฝ่ายที่จัดการ หรือเป็นใหญ่ในความสัมพันธ์ในการจัดการใดๆนะคะ หรือ control ต่างๆก็แล้วแต่ นะคะ คาดหวังอะไรในความสัมพันธ์นะคะ คุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้ข่าวดีสิ่งนั้นนะคะ และช่วงนี้คุณค่อนข้างฮอตนะ มีโอกาสที่จะเป็นการดึงดูดคนใหม่ๆเข้ามาได้นะคะ แต่อย่างที่บอกว่าตัวคุณไม่ได้สนใจคนใหม่ๆที่เข้ามา คุณเลือกที่จะพยายามดึงดูดคนรัก พยายามที่จะสนใจและก็ใส่ใจในเรื่องของคนรักมากกว่านั่นเองเนาะ โอเคค่ะ คลิปของกันก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ